สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่นคงที่ สามตัวนะครับ แนวทางของแอดคนอีสานใต้ สูตรของอาจารย์ได้ เก้าห้าหก นะครับ เก้าห้าหก งวดที่ผ่านมา ก็ไปบนทั้งสองตัวเลยเนาะ มี เก้า กับ ห้า นะครับ งวดใหม่ชอบก็นำไปลุ้นดูทุกท่าน ตามนี้เด่นบนล่างเลขเด่นคงที่ สาม ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น สอง ตัวบนล่าง สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์นั้นได้ สาม กับ สี่ งวดใหม่ได้ สาม กับ สอง ทุกท่าน สาม กับ สอง มาต่อกันที่แนวทางร้อยบนทดลองนะครับ ร้อยบนทดลองเลขเด่น สอง ตัว งวดใหม่ของอาจารย์ได้ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ กับ หนึ่ง แนวทางของแอดคนศรีสะเกษกันเองเนาะ ศรีสะเกษกันเอง อีกใบหนึ่งนะครับ ร้อยบนสูตรใหม่ทดลองเลขเด่น สอง ตัว สูตรนี้ ของอาจารย์ได้ สอง กับ หก นะครับ สอง กับ หก ชอบก็แคปหน้าจอนำไปใช้อย่างมีสตินะครับ ถ้าไม่ชอบ ก็ผ่านเนาะ เป็นเพียงสูตรคำนวณของอาจารย์เท่านั้น ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น สาม ตัวของแอดดังเม็ดทราย รูปแบบนี้ของอาจารย์งวดก่อนมีเลข ห้า นะครับ เข้า สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ หก เจ็ด แปด นะครับ งวดใหม่ หก เจ็ด แปด เด่นบน เลขเด่น สาม ตัวแอดดังเม็ดทราย ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวบนล่างของแอดชนะพลนะครับ สูตรของอาจารย์ให้เด่นศูนย์ทุกท่าน เป็นข้อมูลบนล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขศูนย์ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง คู่ท้ายบนนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ ก็จะมีเลขห้านะครับที่อาจารย์วางไว้ที่ตำแหน่งหลักสิบเนาะแต่ว่าก็ ห้าเข้าหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชม ทางเดินเลขของอาจารย์ก็จะประมาณนี้นะครับแคปหน้าจอได้เรียงดูได้เพิ่มเติมเนาะ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ เลขเด่นหลักสิบของอาจารย์มีหกกับแปดนะครับ ส่วนแนวทางหลักหน่วยได้ศูนย์กับสี่ ชอบแนวทางของอาจารย์เก่งได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม อีกหนึ่งข้อมูลของแอดชนะพล ถัดมาก็จะเป็นแนวทางน้องพอใจพาดูล่างงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรของอาจารย์มีเลขสามนะครับวางไว้ที่ตำแหน่งหลักสิบ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ตำแหน่งหลักสิบของอาจารย์มีศูนย์กับเก้านะครับศูนย์กับเก้า ในส่วนตำแหน่งหลักหน่วยได้สอง เจ็ด แปดทุกท่าน แนวทางข้อมูลคำนวณของแอดชนะพลนะครับ มาต่อกันที่แนวทางร้อยบน เลขเด่นสามตัวของแอดกัปตัน สูตรของอาจารย์ได้หนึ่งสี่แปดนะครับหนึ่งสี่แปด หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาต่อกันที่แนวทางร้อยบนตัวเดียวของแอดรัชนกมีโชค ผมได้มาใบนี้สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้เลขเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอดพันข้าวเหนียว สูตรของอาจารย์ให้เด่นหกตัวเดียวตัวรองได้หนึ่งกับสี่นะครับเด่นหกรองหนึ่งกับสี่ แนวทางหลักร้อย หนึ่งทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบบนนะครับ สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น สี่ตัวก็จะมีหนึ่ง สาม สี่ แปดนะครับหนึ่ง สาม สี่ แปด แนวทางสิบบทเลขเด่นสี่ตัว ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางหลักสิบบนของแอดพัชมนนะครับ สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านบนสูตรหนึ่งสูตรสอง แล้วก็จะมีแนวทางเด่นบนด้วยไล่เรียงดูเอานะครับแคปหน้าจอไป ถัดลงมานะครับ ตรงนี้มีแปด สอง สามอาจารย์บอกว่ามาแน่ก็คือเลขแปดนะครับฟันแปดหลักสิบบน ตามนี้ครับสูตรคำนวณของแอดพัชมน อีกใบหนึ่งนะครับใบนี้เป็นแนวทางหน่วยบน หน่วยบนของอาจารย์ก็จะมีอยู่ อ่าสี่สูตรด้วยกันนะครับสี่สูตร สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามแล้วก็สูตรสี่ ด้านล่าง ตรงนี้มีศูนย์กับเก้าฟันศูนย์ทุกท่านใครถามหารูปแบบนี้แคปหน้าจอเอานะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดอาคมนะครับใบนี้เลขในตาราง เป็นข้อมูลบนนะครับเลขเด่นก็จะมีอยู่สี่ตัว งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่ อยู่ด้านล่างตรงนี้ เลขในตารางของอาจารย์ด้านบนได้สี่กับห้าข้างล่างได้ศูนย์กับหนึ่ง สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่าง ข้อมูลล่างของอาจารย์งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าสูตรของอาจารย์นั้นมีสามกับสี่เนาะ งวดใหม่อยู่ด้านล่าง ได้เจ็ดแปดกับสี่ห้า เจ็ดแปดกับสี่ห้า ตามนี้ครับข้อมูลแนวทางของแอดอาคม ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมังกรเมลัยเป็นแนวทางเด่นล่างสายวิ่ง งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับสูตรของอาจารย์นั้นได้เลขสาม งวดใหม่ได้เลขศูนย์ทุกท่านได้เลขศูนย์ สัญจรจังหวัดสงขลานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียวรูปแบบนี้ งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับเจอมาก็ นำมาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะมาพร้อมกับงวดใหม่ เด่นล่างของอาจารย์ได้เลขหกทุกท่านได้เลขหก ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบสี่ตัว ของแอดระเด่นงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไม่มีสี่กับสาม งวดใหม่ได้ศูนย์หนึ่งสองสามทุกท่านศูนย์หนึ่งสองสาม มาต่อกันที่แนวทางของแอดหนูน้ำทิพย์นะครับเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างเลขเด่นตัวเดียว สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้เลขเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด มาลุ้นกันเจ็ดจะมาไหม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่าง ของอาจารย์ธนวัฒน์เลขเด่นของอาจารย์จะมีอยู่ทั้งหมดห้าตัวงวดก่อน อ่าไม่ได้ลงให้นะครับงวดใหม่ได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าด้านล่างสุด ต่อมาก็หลักสิบล่างชุดเต็มของอาจารย์ธนวัฒน์นะครับ หลักสิบของอาจารย์ก็จะมีศูนย์ สาม หก ห้า แปด เก้า ศูนย์ สาม หก ห้า แปด เก้า มาต่อกันที่แนวทางเด่นสิบล่าง วี สี่ กับเด่นหน่วยล่าง วี สี่ ของแอดรัฐโคลาสีเมธ เด่นหลักสิบของอาจารย์ได้หนึ่ง สาม แปด เก้า หนึ่ง สาม แปด เก้า หลักหน่วยได้ศูนย์ สอง สาม หกนะครับ ศูนย์ สอง สาม หก มาต่อกันที่แนวทางเด่นสองตัวบน วี หก ของอาจารย์นะครับ ตามที่เห็นทุกท่านก็จะมีศูนย์ สาม สอง แปด สาม แปด แปด สอง แปด สาม แล้วก็เก้า สาม ต่อมาครับเด่นสองตัวบน วี สิบหก ครับ แคปหน้าจอเอานะครับนำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติเนาะ เป็นแค่เพียงสูตรคำนวณของอาจารย์นะครับไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหน ส่วนข้อมูลใบนี้เด่นสองตัวบน วี ยี่สิบ ครับ อีกใบหนึ่งทุกท่านเด่นสามตัวบน วี สิบสี่ บุญนำพาวาสนานำส่ง มาต่อกันที่เลขตารางของแอดคม งวดที่ผ่านมามาครบบนนะครับมีสามมีเก้ามีห้า ในส่วนข้อมูลล่างก็มีสามนะครับที่มาเนาะขาดเลขสี่ งวดใหม่ ได้แปดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เก้าหกนะครับก็คือล็อกนี้ แปดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เก้าหกทุกท่านหนึ่งทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยนะครับ